ญา
ที่วัดหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เป็น บุญใหญ่มีพิธี เปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่หมุนนะครับ เกจิที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชนทั่วสารทิศทั้งในและต่างประเทศ ครบรอบนะครับในเดือนมีนาคม วันที่ สิบเอ็ด มีนานี่ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งพระครูพระอาจารย์ต่างๆที่เป็นเกจิที่เคารพหลวงปู่หมุนก็จะมาที่วัดบ้านจาน ช่วงเช้า เก้านาฬิกาเก้านาที จะมีพิธีเปลี่ยนผ้าไตรให้กับหลวงปู่หมุนนะครับ
เอานั่นผ้าดันลงไปก่อน
เดี๋ยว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 ขอเงียบเข้าไปก่อนเด้อ ขออนุญาตขออนุญาตก่อนนะ ขอเงียบ ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาจะเรียก
ของใครของใครดูอ่านด้วย ของใครอ่านด้วยเขาจะได้ใส่
หลวงปู่หมุนนี่ถือเป็นเกจิสายเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวยนะครับ ก็ถ้าเกิดไปแถวเยาวราชกรุงเทพนี่จะรู้จักเป็นกัน ดีเลย ท่านเมตตาค้าขายร่ำรวยกันทุกคนนะครับ
เดี๋ยวให้ใครมาคอยรับ คอยรับไอ้นี่
ว่ามันจะ
ลงมาฝั่งนี้ลงลงจะมาฝั่งนี้
ใครเอาไปก็ไม่รู้ของใคร
ลงฝั่งหลังเลยเหรอ
ต้องเราชัดเจนมาก
อันนี้ลังของใครเนี่ยนี่จะใส่ผ้า
หลายคนที่เคยมาประจำทุกปีนี่ก็จะซื้อผ้าไตร จีวรต่างๆมาใส่ในโลงของสรีระสังขารหลวงปู่หมุนไว้ เมื่อครบปีก็จะมาขอรับเพื่อเป็นมงคลมา สูดเอากลิ่นไอธรรมะของหลวงปู่ ในโลงเพราะปีหนึ่งจะเปิดโลงครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเปลี่ยนผ้าไตรเดือนมีนาคมต้นต้นเดือนครับ
ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ในบรรดาลูกหลานหลวงปู่
ในบรรดาลูกหลานหลวงปู่
ได้กระทำผิดพลาดพลั้ง
ได้กระทำผิดพลาดพลั้ง
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ในที่ลับก็ดี
ในที่ลับก็ดี
ในที่แจ้งก็ดี
ในที่แจ้งก็ดี
ร้อยปีพันปีก็ดี
ร้อยปีพันปีก็ดีให้ลูกหลาน
ขอขมาในวันนี้
ขอขมาในวันนี้
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ไปแล้วก็ดี
ไปแล้วก็ดี
ที่จำได้ก็ดี
ที่จำได้ก็ดี
จำไม่ได้ก็ดี
จำไม่ได้ก็ดี
ขอให้หลวงปู่
ขอให้หลวงปู่
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิดไป
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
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 เราจะรีบลงไปข้างล่าง ใครอยากได้ก็ลง
หลังจากที่กล่าวคำขอขมาหลวงปู่แล้วก็เปิดโลง
เลยก็ไม่เป็นไรกรรมการเขาดูแล
นำผ้าไตรที่ทุกท่านนำมาใส่ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
เอา ตังเต็ม ถุงถุงถุงก่อน
ใส่ถุงนี่
เพื่อที่จะเอาคืนให้เจ้าภาพที่ใส่ไว้ หลายคนก็เงินที่บูชาใส่ไว้ก็ส่วนหนึ่งก็ขอ
เดี๋ยวรอรอข้างล่างอย่างเดียว
ไปเป็นเงินมงคลตนเองและเงินอีกส่วนหนึ่งก็ ถวายหลวงปู่ถวายวัดต่อไปนะครับอันนี้คือเป็นพิธีใหญ่ประจำปีวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ วันเปลี่ยน
รอรอที่ศาลา
ผ้าไตรหลวงปู่ครับ ท่านใดที่ไม่ได้มาในวันเปลี่ยนพระไตรก็สามารถที่จะมา บูชากราบไหว้หลวงปู่ได้ทุกวันนะครับทุกวันเปิดทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นครับที่ วัดบ้านจานอำเภอกันทรารมครับ